กล้อง4 CU เลยครับ ดีครับ เอาเข้าอีกนิดนึงครับ กล้อง5เปลี่ยนครับ ดีครับ เอ้าทำไมกล้องนี้มาอยู่ตรงนี้ล่ะครับ ไปโอ้ สวัสดีคุณผู้ชมครับผมพัดโตยังอยู่กับกิจกรรมตะลอนออนแอร์ครับผมที่สุราษฎร์ธานีนะครับ แน่นอนนอกจากการออนแอร์สดๆจากรายการสดๆแล้วนะครับ ศิลปินคับคั่งเยอะมากมาตะลอนกับเราด้วย เดี๋ยวไปดูหลังเวทีกันหน่อยสิว่าใครมาบ้างและม่วนขนาดไหน อุ้ยไม่ใช่ร้อยขนาดไหนไป ไหนดูซิมีใครมาบ้างวันนี้ พี่บอยพี่เต้นพี่เจียพี่หน่อยพี่เจียพี่หน่อย ครับข่าวครบประเด็น
น้องมีปัญหาอะไรป่ะน้องปรึกษาพี่ได้นะ
มาด้วยเหรอฮะ
เอาแน่นอน
พี่เจียพี่หน่อยสวัสดีครับ มีปัญหาหุ้นติดดอยพอดีเลยครับพี่
ปัญหาเดียวกับพี่เลยอะ
รอเล่นครับรอเล่น วันนี้มาในฐานะของรายการ
ครับข่าว
ครบประเด็น
ครบประเด็น
ต้องมาเป็นคู่
มาเป็นคู่มาเป็นคู่มาคนเดียวไม่ได้ไม่ครบ
นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมครับ ที่มาตะลอนกับเรา
ครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกที่เราเคยมา
แล้วรู้สึกประทับใจด้วยน่ารักมากคนสุราษฎร์น่ารักมากนะคะ
เนื่องจากข่าวไม่เคยมาอะไรมาแบบนี้นะครับมาครั้งแรกก็ยังไม่แน่ใจว่า คนดูก็จะเป็นยังไงแต่ว่า feedback ดีดีกว่าที่คิดเยอะมากทำให้รู้ว่าคนสุราษฎร์เป็นแฟนข่าวเนี่ยเยอะมากเลยเหมือนกัน
เรายิ้มให้กันทุกวันทุกวันสุขสันต์ไม่ว่าใคร
โทษครับโทษครับไม่ให้ถ่ายครับ เพราะว่าผมจะถ่ายครับผม
เปลี่ยนกล้องไหม
อ้าวผิดด้าน ดีเจอ้นดีเจเทมสวัสดีครับ
ครั้งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวสุราษฎร์น่ารักมาก ที่สำคัญผมชอบในเรื่องของรอยยิ้ม
คุณมาครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตของคุณที่มาตะลอนกับเรา
ใช่ครับผม
เป็นไงคุณตั้งใจว่าจะมายังไงตอนแรก
คือตอนแรกกะจะเดินมาจากกรุงเทพ
แต่แล้วทำไม่ได้เพราะว่า
เพราะมันไกลไป
ไม่มีใครทำได้หรอกครับ เมื่อกี้มีการร้องเพลงด้วย
นี่
ทำไมอยู่ดีๆมาร้องวันนี้
วันนี้ฮะรู้สึกว่าอารมณ์ดี อารมณ์ดีบรรยากาศดี ทุกอย่างมันดีไปหมดจนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องร้องเพลงแล้วว่า
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า กรุณาฟังฉันให้จบจบจบ หล่อ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ย เมื่อวานนั้นเราตากแดด เมื่อวานนั้นเราตากแดดสาวสาวมองแต่เฮ้ยพี่แจ๊คใช่ไหมเนี่ย หล่อ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
มาร่วมงานกันในการตะลอนครั้งนี้ มันเป็นทวีคูณเลยเป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้คนมันเยอะคนเยอะด้วยแล้วคือเขาให้กำลังใจในการเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือทำให้เราแบบ ยิ่งอยากร้องอ่ะ ไม่อยากหยุดอ่ะ
ไปด้วยกัน Entertain นะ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  Entertain ในวันที่ฉันรักเธอ แค่กล่อมเสียงส่งตุ้ง ตุ้งเหมือนแตรลูกตง
หนึ่งคู่ที่ทุ่มเทสร้างทุกครั้งที่มากับเราครับพี่กัมพีรัชโน Thank you สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าคู่นี้กล้ามากนะครับคนอีสานมาร้องถึงภาคใต้เลยเหรอครับ
คนตายคนตาย
คนใต้คนใต้
คนตาย
คนใต้อย่างไร
คนนครคนนคร
แขวน คนนครศรีธรรมราช
นครราชสีมา
คนละภาคครับพี่ชาวใต้สนุกไหมรวยอย่างแรงไหม
แฟนๆชาวสุราษฎร์ธานีนี่น่ารักมากนะ
ครับ
นี่จะชวนไปกินข้าวตอนเย็นอีกนะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีเวลาอยู่อะ
อันนี้จะเป็นอีสานผสมใต้นะฮะสำเนียง
ครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยฮะน่ารักจริงๆนะครับอยากจะกลับมาอีกที่สุราษฎร์ธานี
เปลี่ยนชุดในรถเลย
แฟนคลับห่วงเป็นห่วงเป็นใยเลยเอาสตอมาให้เผื่อหิว
อย่าลืมน้ำพริกกุ้งเสียบด้วยนะคะ
มาฟรีไม่พอแดนเซอร์หางเครื่องเครื่องดนตรีเอามาเองหมดเลย
ก็นี่ขายรถไปคันหนึ่งอะเอาแดนเซอร์มาเนี่ยพัดต่อ
ไปสับอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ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  โอ้โห สุดยอดสุดยอดสวัสดีครับผมโอ้โหนี่มาจากไหนกันครับเนี่ย งานวัด festival มาเต็มจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่แหละคือสีสันหนึ่งสีสันที่หลายคนชอบมากว่าแต่ว่าวันนี้มาเต็มมากเลยนะครับพี่แหวนครับ
มากันเต็มเต็มเหนียวเต็มเหนียวเลยอ่ะ
น้องอายุ30ทำไมยังสู้แทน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 แต่มาเปิงเต็งตาย มาถึงอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าเบื่อมากเลยครับมาทีไรก็ งานพังคนคิดถล่มทลาย นี่จะทำหน้าให้ดูพี่อีกแล้วฮะสวัสดีครับผม คุณไม่ต้องเก๊กแล้ว
โอ้ยมันไม่ใช่มาดของเราครับมาดของเราแล้วแบบสวัสดีครับก็วันนี้ก็มีทั้งไปแจกของไปเล่นเกมกับแฟนคลับแล้วก็มีไปเต้นแข่งกับพี่แดนเซอร์ครับ
คุณเพลงลูกทุ่งมากเมื่อกี้
เพลงลูกทุ่ง
ไหนเงินฮะคุณลองโชว์ step คุณหน่อยดีกว่า
<laughs> จริงๆผมก็เต้นไม่ค่อยเป็นนะครับ
วันตาน้องเอ๋ยพี่มานะ
เฮ้ยเต้นไม่เป็นนี่นะลืมไป
ประมาณนี้เล่นไม่เป็นนะลืมไปพอได้พูดคุยกับชาวใต้นะได้พูดคุยไปเล่นเวทีบนเกมบนเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยผลตอบรับเป็นยังไงครับ
ครับ ก็รู้สึกก็สนุกครับผมมาก็เป็นเหมือนครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับ สุราษฎร์ธานีครับผมก็น่ารักครับผม
ด้วยกัน entertain ใน entertain มีเรามียังมีคนสร้าง หนึ่งความบันเทิงเรื่องราวที่มีหาฟังทางที่เราจะเดินก้าวไปด้วยกัน
ก่อนอื่นเลยครับ ผมจะส่งค่าเสียหายตามพวกคุณไป
อ๋อ
แฟนคลับพวกคุณเนี่ยถล่มทลายมากจริง
โอ้ยดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันเพราะว่างานนี้เป็นงานแบบเปิดตัวโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกนะครับ ก็คนมาเยอะมากกำลังใจเยอะมากก็ดีใจสุดๆเลยครับ
ครับยังไงต้องขอบคุณคนทุกคนที่มาด้วยนะครับ
มีพูดเป็นภาษาใต้ด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ครับ พูดว่าร่อยมากเลย แปลว่าอร่อยมาก
ได้เป็นคนสำคัญที่ไม่สำคัญจะมารักกันทำไม
เธอตรงนี้ รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญต้องตั้งใจเดินมาให้เจอ
สนุกครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาตลอดออนแอร์เลย แต่ได้ยินว่าเขามีมาถึงครั้งที่ 3 แล้ว ยังไงเราก็หวังว่ามีครั้งต่อไปจะมีเรา <laughs> อยากมาวันนี้มีอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ
อยากมาอีก
ก็คือจริงๆเรา flight เราจะออกตั้งแต่9โมง เราก็มาร้องตั้งแต่8โมง แต่ว่า delay ไปจนถึงบ่าย 2ตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยจะมาทันหรือเปล่า แต่ว่าโชคดีที่พี่ๆที่ตลอดออนแอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มาก็สลับคิวให้ขึ้นทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดแมนมาก เดี๋ยวเราไปเตะบอลกัน คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าร้อยยังแรงนะครับผมกับการตลอดออนแอร์ที่สุราษฎร์ธานีครับความสนุกเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่จังหวัดต่อไประยองบอกเลยตลอดให้ครบทุกภาคในประเทศไทย แล้วเจอกันรับรองว่าศิลปินเพียบความสนุกล้นจอแน่ๆ ครบครับจอยชัวร์ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
หาทางพบ